สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ กับ ไอติดเกาะอะไรสักอย่างนี่
ครับ ครับครับ นี่มีคนเปิดคลิปให้แล้วครับ
ประสบการณ์การติดเกาะ
ทำไม่เป็น อุ้ย หน้าจอมุมมองที่หนึ่งเหรอ
แล้วแมป
เฮ้ย เฮ้ย เก็บเมาส์ได้ไหมเนี่ย การมองหาที่พักพิงก่อนจะดูฉลาด ใช่ครับเพื่อน ที่พักพิง หน้าเกาะก็ไม่ได้ เฮ้ยทำไมมัน มันตื้น
มีโมไอด้วย
แล้วคนอยู่ที่สูงนะ อะไร โมอายร้ายแรง แล้วคนอยู่ที่สูงอ่ะเฮ้ย มีบ้านด้วย เห็ดเรืองแสง คนหาที่พักพิง เอ้ยเซ็นมายัง เฮ้ย อี
ตัวเลยเราอยู่ในบ้านนี้แน่นอน
ใช่ มีขยะด้วย
มีได้ไหม
มืดจังเลย มันกำลังจะมืด
ขอจุดไฟ
จุดไฟเลยเพื่อน
โอ้ยจุดไฟมือเปล่าโอ้ย
โอ้ย แพง ถ้าไม่มีไฟแช็กเอ้ย เราอาจจะหมุนก็ได้ โอ้ย แพง
เดี๋ยวไปสร้างให้
ฮะ
เดี๋ยวเขาเก็บไม้
ไม่เป็นไรขอเอง ช่วยกัน ช่วยกัน
เองเดี๋ยวเขาเก็บไม้เองเก็บหินไป
ช่วยกัน ช่วยกัน ในหินอยู่ไหน เก็บหินแถวนี้อ๋อ นี่ไง
อืม โอ้หายากด้วย
โอ้ ไม้
เฮ้ยมีกับดักด้วยเหรอ
กระโดดเอาไปทำอะไร เอามาแท้เล่นนะ
มีกับดักฟรีด้วยอ่ะ เก็บได้ไหมเฮ้ยเก็บได้
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังนี้มีไม้เก็บได้ไหมอ่ะ โอ้เก็บไม่ได้ เฮ้ยเขาเอากับดักนี้ไปตั้งหน้าถ้ำเผื่อได้อาหาร
ได้ได้ได้ แถวนี้ก็มีอยู่ฮะ หิน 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 อยู่ไหนไอ เดินเก็บ
หายากด้วยตอนคืน
เดินเก็บ เดินเก็บ
โอ้โอ้ตรงตรงหาดเยอะเลยนี่หว่า
โอ้ย ช่วยหน่อย มันได้ทีละอย่าง
โอ้โหก็ว่าเก็บตั้งนานนะดู
หิน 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 โอเค ขาดไม้ ขาดไม้
กำลังเก็บ
ขับดักไว้แล้วนะ เฮ้ย เรืองแสง มีเต็นท์ด้วย อ๋อ เฮ้ย ดอกอะไร
เฮ้ยเฮ้ยแม่สวยดี
สวยสวยสวย เฮ้ย ถ้ำน่ากลัว โอ้ยโอ้ยจุดไฟแล้วเหรอ จุดได้ไงอ่ะ ปั่นเหรอ ว้าไม่ร้อน ผิงไฟ
อยู่น้ำแต่ผิงไฟ
จากนั้นการตั้งค่าตัวกรองน้ำพื้นฐานจะเป็นความคิดที่ดีคุณโอ้ยใช้โอ้ ต้องใช้ขวดพลาสติกและเสริมผ้า
ในบ้านแน่นอน
อยู่ไหนเอ่ย กาวบางทีอาจจะเออเออ
อ้าว
บางทีอาจจะมีขวดอยู่อีกฝั่ง แต่อาจมีผ้าอยู่ในบ้านเออนี่ไง
คือ นี่ไงขวดคือหาดมันจะมีทุกอย่างเลยนะ
อ๋อมันรอก่อน โอเคได้ผ้าแล้ว
อ๋อ
เอาไปไหนอะ
แล้วก็อะไรที่แท่งอะไรแท่งไม้โอเคเดี๋ยวไม้ขอไปก่อน
ตัวกรองน้ำ โอเค ขวดพลาสติกได้แล้วปัญหาแท่งแท่งอะไร
แท่งไม้ เดี๋ยวบอกน้องไม้เก็บได้ทีละอันอีกแล้วอ่ะ
อ่านั่นไง
โอ้
เฮ้ยข้อเสียอยู่นะ
นี่ความเป็นจริงนี่ผมเดินหอบสี่อันทีเดียวจบเลย
อืมถ้ามีอะไรไล่ก็แค่ปล่อยแล้วก็วิ่ง เฮ้ยอันเดียวใส่ไปเลย เฮ้ยเส้นหาย อ๋อนั่นไง
แล้ว
เดี๋ยววิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งวิ่งวิ่ง เย้
โอ้ เหมือนแมงมุมแฮะ
ยังไง เฮ้ยไฟสะท้อนเฮ้ยเซนเรายืนตรงนั้นอ่า โอเค อ่าอ่าอ่า เฮ้ยเอาปกดีกว่า อุ้ย
เบอร์รี่เหรอ
โอเคได้ฮะ
เบอร์รี่มันจะเห็นพุ่มอยู่นะ
เบอร์รี่เหรอ
เก็บหมดเลยนะ
โอ้ยนั่นไง เก็บได้ทีละอันหรือเปล่า หรือไม่รู้
ไม่ให้เก็บได้หมดเลย
อ๋อใช่ใช่ ก็เก็บได้เรื่อยๆไม่ใช่ ทุบทุบมัวไอ ฉันเริ่มง่วงนอนแล้ว
นี่
ขอไปนอนก่อนแล้วกัน
บ่อยเกินไป
โอ้ยบัง ขอตรงนี้
วะ วาร์ปกลับเลยนะ
อะไรอ่ะ ตรวจสอบเสียงคำราม เส้นคำรามเหรอ
เฮ้ยไม่น่าใช่ โอ้เฮ้ยอะไรอ่ะ มีโน้ตอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ
เออในถ้ำ
อ้าว เราต้องเอาเห็ดไปด้วยไหม
โอ้ยมืดเอาเอาไปเรื่อยๆเห็นมันก็เรืองแสงนะ
โอ้
ตายเหรอ
เขาเหยียบกับดักตัวเอง
เอ้าตายเลยเหรอ
ไม่แต่เดินไม่ได้วะ
ที่ไหนอะ
เดินได้
เอ้า
ได้คบเพลิงฟรี
เอ้าอยู่ในอ่ะอยู่ๆเข้าวับมาเนี่ยอ่ะ วับมาเลย
ใช่บ้ามาเลย
ก็อยู่ๆเซนก็หายอ่ะตกใจหมด โอ้ย
โว้ยตกใจนะโมไอ
โอ้ยมีเห็นเห็นเรื่องแสง
เออ
ตรวจสอบโครงกระดูกโอ้ย นี่ญาติเซนเหรอ
เฮ้ยไอ้แม็กไอ้แม็ก
เฮ้ยแม็ก
ว่าแล้วหายไปไหน
เดี๋ยวฮะ
เฮ้ยเชี่ย
อะไร
อุ้ยลงน้ำแล้วมันบังคับเอาไฟออกแบบ ปึ๊บนี่
ก็ก็เดินมาเลยสิ โอเคโอ้ยโอ้ยเจอเพชรไม่ใช่
ไดมอนด์
นะฮะเสียง อะไร
อะไรข้างหน้าเราน่ะ
เปิดไฟหน่อย ตัวอะไรอ่ะ อย่าเพิ่งอะ เซนไปไหนอะ
เฮ้ยขึ้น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 
คนไปหามา
ไปหนึ่งนะขึ้นจากน้ำไม่ได้ ขึ้นได้ละ
อ่ะ วิ่งกลับ
ลัน ลัน
โอ้ยโอ้ยวิ่งมาน่ากลัวอยู่นะแต่ก็วิ่งช้าอยู่ดี
ถ้าเราวิ่งไม่ได้
เฮ้ยตามหลังมาแล้วเซน ลาก่อนนะแม็ก เซนเร็ว
คือผมวิ่ง
ทางไหนอะทางล่าง เซนแล้ว เร็วเซน
โอ้ไม่เห็นแล้ว
เร็ว หายไปไหนอะ
เฮ้ยตามอยู่ตามอยู่
ลองไหม ออก
เรียบร้อย
ถ้าวิ่งเข้าไปล่ะ ว่า
คือใช้ครั้งเดียวกับดักหายเลย
อือหือ เราต้องออกจากก่อนนี้เดี๋ยวนี้เฮ้ยเรา เราจุดไฟนอนได้วันเดียวเองนะ ถึงวันยังไม่รู้ สามารถใช้วิทยุขอความช่วยเหลือได้หรือไม่ อ้าไม่รู้ ใช้ไม่ได้เนี่ยจะสร้างแพด้วยท่อนไม้ ไม้มีเต็มเลย
โอ้ยหลุมศพเหรอวะ
ไหน เอ้ยเสียง มันยังตามมาอยู่เหรอ
ออกบานละ
มันยังตามมาอยู่
เงือก
หนีแล้วชื่อรอด
หนีแล้วชีวิตรอด
หนีไปไหน เขาขอความช่วยเหลือ
นั่นไง เรือ เอาแพ
เออไปเอาไม้มาด้วย
Distress call and we'll send a helicopter to your location.
การตอบสนอง
Estimated time of arrival is
การตอบสนองสุดๆเขาว่าจะ
T minus two minutes.
ทีลบสองนาที ยีรอบสองนาที
ไปเอามาไปเอามาไปเอามา
สองนาที
ไม้
เฮ้ย
เกมไม่ให้วิ่งด้วย ไม้ได้ทีละเท่าไหร่เนี่ย
เสียงอยู่แถวนี้ฮะ เฮ้ยมันมาแล้วเซน ได้ทีละอัน เฮ้ยมันมาแล้ว ทีละสองนาทีเขาช่วยเหลือ มันใช้กี่เนี่ย หก
ทำไงก็ไม่ให้ให้อยู่รอดสองนาที
คาดิซี
เราสร้างเรือไว้
คาดิซี
ต้องดูด้วยนะ
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
รอคอปเตอร์มา โอ้
วิทยุใช้ไม่ได้อะ
ย
เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนนั่นไง
เออผมจุดไฟแล้ว จุดเฮลิคอปเตอร์โดนโดนทำไง
นั่นแหละ
โดนตบร่วง
ยิงอันเดียว
ไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
กำลังไปกำลังไป กำลังไปเพื่อน เฮ้ย
แล้ว ไหน
โหถือน่ากลัวมากเลย แล้ว เสียงมา
ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นเลย
เอ้ย ฮะ จบแล้ว
จบแล้ว
แค่เนี้ย
นะ
แค่เนี้ย ถึงห้านาทีไหมอ่ะ
จบแล้ว
เฮ้ยมันฮะ
โอเค ได้แล้วครับหนึ่งคลิป
ภาพ ภาพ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 ก็สวยนะครับแต่มัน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 โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวขอยื้อเป็นนิดหน่อย โอเค บายคือว่ายน้ำ